สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามาพูดกันถึงความขัดแย้งทางตะวันออกกลางกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าพูดถึงตะวันออกกลางเองเนี่ยประเทศที่ดูจะมีเรื่องกับประเทศรอบข้างเลยศัตรูรอบตัวเลย ก็คงจะเป็นอิสราเอลมิตรแท้ของอเมริกาถูกไหมอิสราเอลเองเนี่ยนะครับผมเป็นชาวยิวนะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยเหล่าประเทศอาหรับที่เป็นมุสลิมกันหมดเลยนะครับพวกเขาเนี่ยไม่ถูกกันอย่างแรงนะครับผมแถมยังมีเรื่องปาเลสไตน์มาอีกด้วยหนึ่งในศัตรูคู่อาฆาตที่มักจะขู่กันเสมอกับอิสราเอลเนี่ยนะครับผมก็คืออิหร่านถูกไหมอิหร่านเองเนี่ยนะครับผมเราอาจจะฟังมาเฮ้ยดูเป็นประเทศที่แบบมีแต่สงคราม หรือว่าเป็นประเทศที่แบบดูก้าวร้าวดูมีแต่เรื่องการทหารเนี่ยจริงๆแล้วอิหร่านเนี่ยนะครับผมรวยมากๆเลยนะครับมีทรัพยากรเยอะมากๆนะครับผมแบบว่ารวยแบบระดับ top ของ Middle East เลยอะแต่การที่ว่าพวกเขาเองเนี่ยไม่ได้มีตังค์เยอะเหมือนแบบซาอุกาตาร์ที่แบบดูจะแบบขุดน้ำมันมาใช้ตังค์แบบใช้กันแบบไม่รู้จะใช้ยังไงให้หมดเลยถูกไหมพวกแบบกาตาร์ซาอุหรือว่าแบบดูไบอะไรแบบเนี้ยนะครับผม UAE ก็ดูจะรวยกันเหลือๆเลยทำไมอิหร่านเนี่ยถึงไม่เป็นแบบนั้นนะครับผมอิหร่านเองเนี่ยแม้ว่าจะรวยมากๆทางด้านทรัพยากร แต่อิหร่านเนี่ยถูก sanction นะครับผมถูกแบนจากประชาคมโลก โดยแกนนำอย่างอเมริกานั่นเอง ทางอเมริกาเองเนี่ยก็อยู่ข้างเดียวกับอิสราเอลด้วยถูกไหมซึ่งอิสราเอลก็เป็นศัตรูคู่อาฆาตของอิหร่านเหมือนกัน อิหร่านแม้ว่าจะรวยมากๆเนี่ยแต่หาทางเอาเงินออกมาไม่ได้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่อิหร่านมีอย่างแน่นอนเลยก็คืออิหร่านเนี่ยนะครับผมพอแบบถูกแบนแบบนี้เขาก็รู้แล้วว่าเขาจะต้องเอาตัวรอดยังไง เขาก็ไปคบค้าสมาคมกับอีกฝั่งหนึ่งที่มันเกลียดอเมริกานะครับผมตอนนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอิหร่านก็จะเป็นคู่ค้ากับรัสเซียในการส่งโดรนไปยังยูเครนด้วยถูกไหมนั่นก็คือโดรนชาเฮดของอิหร่าน อิหร่านเองเนี่ยก็มาพัฒนาเทคโนโลยีสงครามอะไรไปเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศส่งออกอาวุธของโลกประเทศหนึ่งเลยที่มีอาวุธรุ่นใหม่มีเทคโนโลยีสงครามอะไรค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้เองเนี่ยก่อนหน้านี้อิหร่านก็มีการแบบทำคลิปออกมาเป็นคลิปในการ demo จำลองจู่โจมตรงนู้นตรงนี้ก็สร้างความหวาดผวาให้กับโลกนี้ไปนะครับตรงนี้เองเนี่ยอิหร่านเนี่ยนะครับผมได้เปิดเรื่องล่าสุดมาผ่านหนังสือพิมพ์ ที่เป็นการพูดถึงเรื่องราวการโจมตีอิสราเอลนะครับผมอิหร่านเนี่ยได้ประกาศกร้าวออกมาผ่านหนังสือพิมพ์ของประเทศเลยนะครับแบบว่าพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเลย ขอเวลาเพียง 400 วินาทีเท่านั้น อิหร่านจะสามารถลบอิสราเอลออกไปได้จากโลกใบนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเหมือนการขู่ แล้วก็เป็นการโปรโมทอาวุธใหม่ของพวกเขาอย่าง hypersonic missile นะครับผม ซึ่งมันคืออะไรนะครับ มันก็คือ missile ที่เดินทางได้รวดเร็วยิ่งกว่าเสียงนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยอิหร่านก็ได้บอกด้วยว่าเขาจะลบอิสราเอลภายใน 400 วิยังไงนะครับ ขอแค่ 400 วิเองนะครับผมลองคำนวณดูสิยังไม่ถึง 10 นาทีเลยอะบอกว่าจะลบอิสราเอลออกไปได้เลยนะครับโดยเป้าหมายแรกของ missile เนี่ยนะครับผมคือการทำลายระบบป้องกันอันเลื่องชื่อของอิสราเอลก่อนอิสราเอลเนี่ยมีระบบการป้องกันขีปนาวุธต่างๆที่ดีมากๆนั่นก็คือ Iron Dome หรือว่าโดมเหล็กนั่นเองครับอิหร่านเนี่ยบอกว่าจะทำลายตรงนั้นก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยกรูเข้ามาระเบิดอิสราเอลให้หายไปจากโลกเลยไม่ว่าจะเป็นฝูงโดรนชาเห็ดของพวกเขานะครับผมและรวมไปถึง missile ต่างๆที่อิหร่านมีอยู่เนี่ยก็จะบึ้มอิสราเอลเลยหลังจากที่ไร้ระบบป้องกันแล้ว แล้วอิสราเอลก็จะถูกลบไปจากโลกนี้นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็คาดว่าไม่ได้มีการโจมตีอะไรจริงๆเกิดขึ้นมาหรอกก็เป็นการขู่แล้วก็เป็นการโปรโมทอาวุธใหม่ของพวกเขานะครับผมแล้วก็ลองจำลองสถานการณ์มาว่าถ้าโอ้จะทำเนี่ยมันได้ประมาณนี้เลยนะแต่เรื่องจริงกับเรื่องในการพิมพ์เนี่ยในหนังสือพิมพ์มันคนละเรื่องกันนะครับผมก็เลยเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยมีอะไรอยากจะเสริมก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ